คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
โอเคค่ะ ก็กราบสวัสดีนะคะมิตรรักแฟนเกมทุกท่านเลยนะคะวันนี้เรากลับมาพบกันเช่นเคยกับเจ๊ขวัญนะ วันนี้เรามากันในเกม Jurassic Kingdom หรือเกมไดโนเสาร์ของเราที่เรารู้จักกันดีนี่เองเกมไดโนเสาร์นะ ดูแบบเกี่ยวกับเป็นดินแดนการผจญภัยในแบบดินแดนไดโนเสาร์ พูดอะไรพูดเรื่อยเปื่อยพูดไปเรื่อยนะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงมากนะ โอเคไปเล่นกันเลย วันนี้เราพกทุนมาที่600 บาท ไม่รู้ว่าจะรอดชีวิตกลับไปหรือเปล่านะทุกคน ไปเบ็ด40 บาทแบบยั่วๆ จะรอดชีวิตกลับไปหรือเปล่า โอ้โห สวยงาม สวยแตกรัว คูณไปที่1คูณไปที่2คูณไปที่3แตก เอ้ย ไม่ถึง4นะทุกคน ไปรัว เปิดเทอร์โบ ฟาดไปแบบรัวๆยังไงล่ะ ชับชับชับ ชึบชึบชับชับไปเลย โอ้ย ดูดแล้ว เอ้ย scatter ช่วยชีวิตนะทุกคน โอเค บวกมา1บวกมา1แล้วไงต่อ10แตก โอ้โห เข้าวาย มันเลือดตรงนี้ มันเลือดตรงนี้ ป้าบ ยังไงล่ะ คูณ4แล้ว คูณ5แล้ว ฟึบ ตึบตึบตึบ ตึบ อ้าว นัดสุดท้าย ยังไง มาอยู่ รับไปรัวๆ 1,432 บาท ไปต่อนิดหน่อย เชิบเชิบเชิบโอเค หมดกันวันนี้ <laughs> โอเค วันนี้มา600รับไป 1,414 บาท เท่านี้ก็พอใจนะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับเจ๊ขวัญด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย